คนขยับซ้ายขยับไปทางนู้นนิดนึงอ่าแล้วก็ แล้วก็รักรักกันใกล้ชิดกัน
อ่านไปค่ะลูก
ทุกคนค่ะกับโปรเจกต์นี้ เป็นไงบ้าง แต่ละคน
อ๋อทุกคนตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกันมากๆเลยค่ะกับโปรเจกต์นี้แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง สีสันของวงการบันเทิงและกันที่ทำให้วงการบันเทิง เป็นจุดเล็กๆๆจุดเล็กๆแล้วกันขอเป็นจุดเล็ก
จุดเล็กๆอยากจะถามว่าแบบว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันแบบว่าเป็นยังไงเป็นยังไงแล้วกับโปรเจกต์ที่เราได้ร่วมงานกันแต่ละคนเลยดีกว่า ไปก่อนดี
ครับผม
พี่กัปตันค่ะ
ก็จริงๆโปรเจกต์นี้ได้เราร่วมงานกับทาง จี ครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของผมเหมือนกันครับก็เป็นเรื่องแรกเป็นหนังเรื่องแรกที่เล่นหนัง
ไม่
จริงๆเฮ้ย
เออเล่นแต่ซีรีส์
เล่นแต่ซีรีส์กับละคร ก็เลยแบบแล้วพอได้มีเติร์ดมีกับแฟนมีไก่มาเบล ก็รู้สึกว่าเออมากองเรื่องนี้น่าจะสนุกมากครับแล้วก็รวมถึงตัวบทด้วยครับที่ได้พี่เบนก็คือคิดถึงเป็นช่องใหม่ๆของวงการบันเทิงเนาะเราก็อยากจะนำเสนออะไรที่มันต่างออกไปในเรื่องของ mystery พวกแบบสืบสวนคดีรวมถึงแฟนตาซีมันจับมารวมกัน เออมันเป็นแนวไหนครับ
ยากไหมสำหรับเรา
จริงๆผมยากเหมือนกันนะก็คือ ในเรื่องรับบทเป็นนักธุรกิจเป็นผู้บริหารอย่างเงี้ยแล้วเราก็ยังเด็กอยู่ด้วยเราก็เลยต้องทำการบ้านหนัก ต้องไปดูพอดแคสต์นั่งฟังยูทูบรวมถึงว่าพบปะคนที่เอ่อเป็นผู้ใหญ่เราก็แบบได้ข้อมูล
เรื่องเรื่องนี้เส้นเรื่องมันเป็นยังไงใครพอจะเล่าเส้นเรื่องคร่าวๆฟังหน่อยเติร์ดน่าจะได้
ครับ
เส้นเรื่องเรื่องนี้เป็นยังไงเติร์ด
อ่าก็เส้นเรื่องคร่าวๆนะครับก็คือในหนังเรื่องนี้มันจะมี setting ที่ไม่เหมือนโลกปัจจุบันก็คือคนในโลกนี้จะเป็นอมตะ แต่ว่าจะมีจุดอ่อนอยู่จุดหนึ่งซึ่งไม่มีใครมองเห็นยกเว้นผม
อ่า
เฮ้ยคุณได้อภิสิทธิ์อะไรครับเนี่ย
ผมเป็นผู้ต้องสงสัยไงแล้วก็มันจะมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นครับซึ่งมัน ยากมากๆเพราะว่า มันไม่มีใครที่แบบสามารถโดนฆ่าได้ง่ายๆบนโลกนี้
เหมือนจะฆ่าได้ด้วยวิธีเดียวก็คือใช้การใช้มีดที่แหลมคมในการทิ่มจุดอ่อนนั้น ไม่สามารถแบบยิงตายหรือว่าไม่สามารถต้องใช้มีดที่แหลมคมเท่านั้น
แต่ว่าเรื่องนี้เป็นครั้งแรกของหลายๆคน ที่แบบได้ทำงานภาพยนตร์
ครั้งแรกที่ทำงานร่วมกัน
ครั้งแรกเป็นไงบ้าง
แต่ว่าเป็นครั้งแรกเลยตื่นเต้นมากจริงๆจริงๆตอนที่เป็นให้แบบส่งให้อ่านคือเราอ่านแบบ เราสนุกมากเหมือนเราอ่านนิยายเล่มหนึ่งแบบอ่านรวดเดียวจบเลยก็รู้สึกแบบให้กำลังใจพี่เขามากเพราะว่าเป็นช่องใหม่ที่บอกแล้วมันรู้สึกแบบเราดูแต่หนัง เมืองนอกอ่ะแล้วแบบเฮ้ย มัน ถึงตาคนไทยทำแล้วอ่ะรู้สึกว่าเออตื่นเต้นที่จะแบบเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้
แต่ละคนรับบทเป็นใครอะไรยังไงพอจะบอก กับบทบาทเอง
มาเบลรับบท
มา มาเบล
เป็นไซเรนค่ะ เป็นนักต้มตุ๋นค่ะ
อุ้ย
แรง
ไฮโซมาก
ไฮโซมาก
นักต้มตุ๋นไฮโซตรงไหนคะ
เหมือน react อะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ มึงสองคนพอ
อ่ะต่อเลยค่ะรับบทเป็นอะไรยังไงคะ
ครับผมรับบทเป็นเติร์ดรับบทเป็นลุคครับ เป็นนักสืบครับ
โอ้ย
เก๋ไก่รับบทเป็นวิสกี้ค่ะ
ครับผม
เป็น
เป็นยังไง
ที่ทำอะไรบ้างคะ
อย่ามาดื่มนะ เดี๋ยว
อ๋อ อย่ามาดื่มนะเดี๋ยวมา
วิสกี้ อันนี้บอกว่าวิสกี้นี่คือเขาชื่อจีนเป็นน้องสาว
วิสกี้ก็มีจีน
ตระกูลเครื่องดื่ม ตระกูลเครื่องดื่ม
คุณเครื่องดื่มพ่อแม่คิดว่าพ่อแม่
เล่านี่คือเล่านิยายเล่าไปเรื่อย
ปาร์ตี้เนาะ
ปาร์ตี้ใส่
เออ
รับบทเป็นจินครับผมก็คือในเรื่องเป็นนักบริหาร บริหารสะพานกับ
ใช่ค่ะ รับบทเป็นวานิลาค่ะเป็นคู่มั่นเป็นคู่มั่นกันใช่
มาอย่างอย่างมาเบลก็ครั้งแรกกับภาพยนตร์ใช่ไหมลูกเป็นไงบ้างคะลูก
ใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นตั้งแต่วัน cast จนวันถ่ายเลยค่ะ เพราะว่ากดดันเหมือนกันค่ะ ตัวเองเป็นมือใหม่สำหรับการแสดงมากๆค่ะ แต่ว่าก็ทำการบ้านค่ะ
แล้วในเรื่องเราต้องต้มตุ๋นใครบ้างในเรื่อง
ปรึกษาเหรออะไรนะคะ
ในเรื่องเราต้องต้มตุ๋นใครบ้าง
เออ
ต้มตุ๋นเหรอคะ
ใครบ้างอะไรยังไง
โอ้เยอะเลยค่ะพี่เดี๋ยวได้หนูเห็นเห็นหนูในอีกหลาย ๆ ลุคเลยค่ะ
ก็คือ ทุกฉากออกมาเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าตลอด
ใช่ค่ะ
พอเราเล่นภาพยนตร์ครั้งแรกมีการปรึกษาใครในทีมเป็นพิเศษ
จริงๆ ชอบคุยกับพี่เบนซ์ผู้กำกับเลยค่ะ แบบหนูใหม่มากๆก็เลยอยากรู้ว่าตัวละครความต้องการคืออะไรแบบอยากให้หนูปรับเป็นแบบไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณเติร์ดละ
ครับ
กับภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็สนุกครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นพล็อตที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างแปลกใหม่แล้วก็ท้าทายสำหรับเราเราก็เลยรู้สึกตื่นเต้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้อ่านบทเลยก็ดีใจมากๆก็ขอบคุณพี่เบนมากๆที่ให้โอกาสมา
โอเคนะโอเค
สนุกไม่สนุกไม่รู้แต่ทุกคนต้องไปดู แล้วให้ทุกคนเป็นคนบอกเพราะว่าเราบอกไม่ได้ คุณต้องเป็นคนบอกค่ะให้คะแนน
แล้วแล้วน้องวิสกี้คือยากไหม
วิสกี้อะคะบอกเลยว่าเป็นบทที่เรา ตอนไป cast นะคะ เราจะแบบต้องอ้อนให้ได้แก้วน้ำแก้วนั้นมาหนูยังจำตอนที่ไป cast ได้เลย ก็คือก็จะทำยังไงคือเราจะต้องแบบใช้ลูกอ้อนลูกอะไรคือในเรื่องของเราอ่ะจะเป็นคนที่อยากอยากได้ยังไงก็ต้องได้อยากจะแบบ ไปบุกไปที่บ้านเขาไปอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนรักคนชอบคนเราก็จะเป็นคนตามคนตื้ออะไรอย่างเงี้ย ใช่ในบทในเรื่องนะคะ ปกติเราจะใช้สายตาไซเรน
เอ๊ะ
เขาเข้ามาเอง
เออ
ใช่ไหม
แต่ในเรื่องมันก็ค่อนข้างจะแบบสืบสวนสอบสวนใครนิ่งใครโหดสุดใครเหนื่อยสุดครับพูดพูดมาสิ
น่าจะลุกนะลุก
บทพี่ลุกยากมากค่ะ
ผมว่าเหนื่อยกันทุกคนครับเหนื่อยคนละแบบ
เออคุณต้องตามหาว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนี่ยหรอ
ใช่ครับแต่ว่าผมก็แต่ว่าผมมีผู้ช่วยไงก็เลยไม่ค่อยเหนื่อย
ใครคะใครช่วยคุณ
ผมได้นักต้นตุ๋นมาเป็นผู้ช่วย
เฮ้ยเราบอกไว้ปะเนี่ยเรา spoil ไว้ปะเนี่ย
ไม่มันอยู่ใน trailer
มันอยู่ใน trailer อยู่
อยู่ใน trailer อยู่ใน trailer
อุ๊ยน่าสนใจมากค่ะอยากให้แต่ละคนฝากแล้วกันฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ ACHILLESCURSE ครับพี่เบน
ได้ค่ะได้ค่ะ ก็ฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ เรื่อง Achilles Curse นะคะ กับสมบัติต้องคำสาปนะคะ แล้วก็วันที่ สิบสอง กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ นักแสดงและก็ทีมงานทุกคนตั้งใจกันมากๆเลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะเปิดใจกับหนังเรื่องนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบหนังเรื่องนี้นะคะ อยากให้ไปหนังเรื่องนี้ไปอยู่ในใจของทุกคนค่ะ
เก๋ไก่อยากพูดอะไรไหมครับ
ฝากค่ะ ฝากไว้ก่อน ไว้ที่โรงภาพยนตร์ทุกโรง อย่าลืมเอาคืนนะคะ ซื้อตั๋วแล้วก็เข้าไปดูในโรงภาพยนตร์
เก่งมาก
ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ โอเคดี
โอเคดีเนาะ
โอเคดี
insert ค่ะ
ของทางทางทำหนัง
ใช่ใช่
ใช่
ฝั่งใช่ใช่
โอเคนะ
โอเคดีค่ะ โอเคดี
โอเคดีค่ะ
เออ
โอเคค่ะ
อย่าลืมไปชมกันนะ
ต้องการนี้นะคะ สองสามค่ะตรงนี้เลยค่ะ ขอโทษค่ะนะคะ
แนนเป็นตัวแทนหมู่บ้านหน่อยแนนภาพนิ่ง
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ
ขอข้างบนด้วยค่ะข้างบนค่ะ
ด้านข้างต่อนะคะ
ทางนี้หน่อยนะคะ ทางนี้นะคะอันหนึ่งสองสาม
ทะแยง
โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ
ทะแยงขวา
จ้า
มาเบล
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
คิวที่หนึ่ง